อ่าก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาที่แบบทดสอบความเข้าใจนะครับในเรื่องของหน่วยและการวัดนะครับ โดยครูจะไม่ได้เฉลยทั้งหมดนะครับ ในคลิปนี้ครูจะเฉลยแล้วก็พาทำตัวอย่างในเฉพาะบางจุดนะครับ ส่วนที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะครับ แล้วเราก็ไปเฉลยกันในคาบเรียนปกตินะครับ อ่าไปกันเลยครับ สำหรับแบบทดสอบความเข้าใจนะครับ เรื่องของหน่วยแล้วก็การวัดนะครับ เป็นเรื่องของทดสอบในเรื่องของหน่วยแล้วก็คำอุปสรรคก่อนนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ จงบอกค่าพหุคูณนะครับ พหุคูณก็คือ สิบ ยกกำลังนะครับ ว่าเป็น สิบ ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ด้วยนะครับ ของชื่อต่อไปนี้นะครับ เช่นเซนตินะครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ สัญลักษณ์คือ C นี่เป็นตัวอย่างนะครับ มิลลิ ไมโคร จิกะ นาโน เมกะ นี่เราก็สามารถทำเองได้นะครับ อ่า นักเรียนก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ ครู guideline ให้นี่คำอุปสรรคนะครับ อ่า ตัวพหุคูณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับเซนติ สิบ ยกกำลังลบสองนะครับในโลก อ่า เซนติ สิบ ยกกำลังลบสอง แล้วก็สัญลักษณ์ก็คือตัว C นะครับ อ่า ก็อยากให้นักเรียนจำได้นะครับ ก็การเปิดกลับมาดูตารางบ่อยๆ ก็จะจำไม่ได้นะ นักเรียนต้องท่องจำให้ได้ก่อนค่อยมาทำเนาะ อ่า ลุยเลยนะครับ ต่อไป อันนี้ทำเองนะครับ ที่เหลือนะครับ สองจุดสอง นะครับ จงเขียนเลขสัญกรวิทยาศาสตร์นะครับ อ่า ต่อไปนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปใหม่โดยใช้คำอุปสรรคนะครับ ก็คือครูเนี่ยเป็นโจทย์ที่ให้มานี่เป็นเลขสัญกรวิทยาศาสตร์เห็นไหมฮะ นี่เลขสัญกรวิทยาศาสตร์ จากนั้นให้เปลี่ยนให้เป็นอยู่ในรูปของคำอุปสรรคนะครับ อ่า ไปดูกันนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ หกจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง เมตรนะครับ อ่า สิบ ยกกำลังลบสอง เมื่อกี้นี้เราทำใน อ่า สองจุดหนึ่ง นะครับ สิบ ยกกำลังลบสอง พหุคูณแทนด้วยคำว่าเซนติตัว C นะครับ C ตัวพิมพ์เล็กนะครับ อ่า เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว C ก็จะได้ หกจุดสอง นี่ไงครับ ตัว C ตัวนี้ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสอง นะครับ นี่ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ข้อสิบแล้วกันนะครับ สองจุดห้าหกสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด นี่คือเลขสัญญากรวิทยาศาสตร์หน่วยเป็นกรัมนะครับให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ คำอุปสรรคนะครับซึ่ง สิบ ยกกำลังลบเจ็ดเนี่ยจะใกล้กับ สิบ ยกกำลัง ลบหกนะครับ ลบเจ็ดมันไม่มีคำอุปสรรคนะครับแต่ว่าลบหกมีนะครับลบเก้ามีนะครับก็แล้วแต่นักเรียนจะเลือกใช้ตัวไหนแต่ครูคิดว่ามันใกล้ สิบ ยกกำลังลบหกเนาะ สิบ ยกกำลังลบหกคือไมโครนะครับไมโคร นะครับคราวนี้เทคนิคของการทำนะครับที่จะทำให้นักเรียนง่าย นะครับทำอย่างไรวิธีพิจารณาเนาะ ให้ทำอย่างนี้นะครับ เรามองแล้วว่า สิบ ยกกำลังลบเจ็ดเนี่ยมันใกล้กับคำว่าไมโครใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเดิมเนี่ยมันมีหน่วยเป็นกรัม กรัมคือ G ตัวนี้นะครับอ่า G ตัวนี้คือกรัม จากนั้น เราต้องการ เปลี่ยนเป็นไมโครตัวนี้คือตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนให้มาเป็นไมโคร อ่าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นไมโครเป็นคำประสักตัวนี้เพราะมันใกล้กับลบเจ็ดเนาะ อ่าเทคนิคคือเราจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนให้เราเอาตัวนั้นหารออกนะครับ หารออกจาก ตัวเลขที่มีอยู่แล้วตรงนี้นะครับอ่าครูหารอยู่นี่เลยแล้วกันนะ สิบยกกำลัง ลบหกใช่ไหมครับไมโครเนี่ยพอหารเสร็จไมโครมันจะเข้ามาอยู่นี่ได้อ่าสิบยกกำลังลบเจ็ดหารสิบยกกำลังลบหกนะครับให้เอาลบกันใช่ไหมครับ ลบเจ็ดลบกับลบหกลบลบเป็นบวกเป็นลบเจ็ดบวกหกได้ลบหนึ่งนะครับก็จะเป็น สองจุดห้าหกสอง คูณสิบยกกำลังลบหนึ่งหรือตอบ ศูนย์จุดสองห้าหกสอง ทันไหมฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับอ่าเพราะว่า สองจุดห้าหกสอง คูณสิบยกกำลังลบหนึ่งมันก็ได้ตัวนี้นะครับ อ่าอีกสักข้อหนึ่งเดี๋ยวนักเรียนจะ ได้คล่องนะครับอ่ามาดูข้อนี้ อ่า สิบยกกำลังเจ็ดมันใกล้ๆกับสิบยกกำลังหก หก สิบยกกำลังหกคือเมกะนะครับหน่วยเดิมคือกรัม เราจะเปลี่ยนเป็นเมกะ เพราะมันใกล้กับสิบยกกำลังเจ็ดนะครับเราเอาหน่วยที่เปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกการเปลี่ยนหน่วยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น ตัวไหนครับเปลี่ยนเป็นเมกะเปลี่ยนเป็นตัวไหนให้เอาตัวนั้นไปหารนะครับ ครูก็เลยต้องหารด้วย เมกะคือสิบยกกำลังหกครับเนี่ยครูเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ย เมกะครูก็ต้องไปหารนะครับอ่าแล้วเมกะมันก็จะถูกเติมเข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะครับสิบยกกำลังเจ็ดหารสิบยกกำลังหกก็เลขกำลังลบกันเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งใช่ไหมฮะตรงนี้ก็เหลือสิบยกกำลังหนึ่ง สิบยกกำลังหนึ่งก็คือสิบก็คูณเข้าไปให้เสร็จเรียบร้อยครับก็ได้ สามสิบสอง จุดแปด เมกะกรัมนะ ทำให้ดูสามตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ อ้าว มันเด้งขึ้นไป อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เมื่อกี้นี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตอบ สามสิบสองจุดแปด นะครับ อ่า ต่อไป อ่า ตัว ตัว อ่า มาแล้ว แบบฝึกที่ สองจุดสาม นะครับ ให้เปลี่ยนหน่วยตามที่กำหนด อ่า คราวนี้เขากำหนดมา โจทย์เมื่อกี้นี้ไม่ได้กำหนดนะครับ เนี่ย นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่ใช้คำอุปสรรคนะครับ อ่า อย่างเช่น สิบ ยกกำลังลบเจ็ด นักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็นไมโครหรือเป็นนาโนก็ได้ ตัวเลขข้างหน้าก็จะต่างกัน แต่ค่ามันก็เท่ากันอยู่เหมือนเดิมนะครับ สิบ ยกกำลังเจ็ด ตัวนี้นักเรียนอาจจะมองไปหาแค่คำว่ากิโล สิบ ยกกำลังสามก็ได้ หรือจะมองไปถึงเทระ หรือเป็นเทระกรัมตรงนี้เลขข้างหน้าก็จะต่างกัน แต่มันก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ อ่า แต่ว่าครูมองว่าเออเจ็ดกับหกมันใกล้กันก็เลยแปลงเป็นตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้นะครับ โจทย์ สองจุดสาม เนี่ยจะ กำหนดมาเลย อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ สี่เก้าแปดศูนย์ หรือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ แอมแปร์นะครับ ตัว A ให้เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลแอมแปร์ชัดเลย อ่า เมื่อสักครู่นี้ครูก็สอนเทคนิคไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวไหน ให้เอาตัวนั้นหารออก เห็นไหมฮะ เนี่ย สี่เก้าแปดศูนย์ เนี่ย เราเขียนเป็นเลขสัญกรวิทยาศาสตร์ได้ สี่จุดเก้าแปดศูนย์ คูณสิบยกกำลังสามเนาะ แอม เนี่ย แอม เหมือนเดิม คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกิโล เห็นไหมฮะ เปลี่ยนเป็นกิโล เปลี่ยนเป็นอะไรให้เอาตัวนั้นหารออกนะครับ กิโลคือ สิบ ยกกำลังสาม เราต้องท่องได้เห็นไหมฮะ กิโล สิบ ยกกำลังสาม เซนติ สิบ ยกกำลังลบสอง อย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวเนี้ยเนี่ย อันนี้ครูเอามาแค่หกตัวนะครับ มิลลิเท่าไหร่ ไมโคร สิบ ยกกำลังเท่าไหร่เนี่ยนักเรียนต้องท่องได้นะครับ สัญลักษณ์เป็นยังไงต้องท่องให้ได้นะครับ อ่า สัญลักษณ์ของกิโลคือ K แทนพหุคูณ สิบ ยกกำลังสามเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวไหน เปลี่ยนเป็น K ให้เอาตัวนั้นหารออกนะครับ สิบ ยกกำลังสามหาร สิบ ยกกำลังสามก็เป็นหนึ่งนะครับ ก็ตอบ สี่จุดเก้าแปดศูนย์ เค เอ หรือกิโลแอมแปร์นะครับ อ่า ไม่งงเนาะ A ตัวนี้คือหน่วยนะครับ A ตัวนี้คือหน่วย อ่า ด้านหน้าของหน่วยคือคำอุปสรรคนะครับ คำอุปสรรค โอเคนะครับ อ่า ที่เหลือทำเองเลยนะครับ อ่า ต่อไป สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับ เพราะสังเกตว่าหน่วยเนี่ยจะมีการยกกำลังสอง ยกกำลังสาม เห็นไหมฮะ แล้วก็มีการหารด้วยนะครับ ลักษณะของหน่วยที่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีเลขยกกำลังของหน่วยนะครับ ให้นักเรียนเข้าใจด้วยตัวเองเลยนะครับ ว่ามันยกกำลังทั้งหมดนะครับ อ่า หมายความว่า สาม ซี เอ็ม กำลังสอง มีความหมายว่า สาม ในวงเล็บ ซี เอ็ม ในวงเล็บนะครับ ยกกำลังสองทั้งหมดอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ามันก็คือ สาม c ก็กำลังสอง m ก็กำลังสองนะครับ อ่า ตัวนี้อ่านคำอ่านคือ สาม ตารางเซนติเมตรเนาะ อ่านเป็นอยู่นะครับ เนี่ย ซี เอ็ม กำลังสองตัวนี้คือ ตารางเซนติเมตรนะครับ อ่า คราวนี้เขาต้องการเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น m กำลังสอง นี่ไง m กำลังสองก็อยู่นี่แล้ว แสดงว่าเอาแค่ c กำลังสองนี่ออกไปเป็นตัวเลขนะครับ เราก็ต้องท่องได้ว่า c เดียวเนี่ยคือเซนติ เซนติคือ สิบ ยกกำลังลบสอง แต่ตอนนี้เซนติเนี่ยคือ c ตัวนี้นะครับ สิบ ยกกำลังลบสองนี่มันกำลังยกกำลังสองอยู่ อย่าลืมนะครับ อ่า m กำลังสองก็อยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง เอาเลขลบสองคูณกับสองฮะ เอาคูณกันนะครับ ตามหลักการของเลขยกกำลังที่เราเรียนมาแล้วนะครับ อ่า ได้ลบสี่นะครับ อ่า ตัวนี้อ่านว่าอะไร ถ้า m กำลังสองนะครับ ตัวนี้อ่านว่าตารางเมตรครับผม คือยกกำลังสองคือคำว่าตารางครับ เมตรก็คือหน่วยเนาะ อ่า ที่เหลือลองทำเองดูนะครับ ลองทำเองดูนะครับ อ่า ต่อไป ถ้าเป็นลักษณะมีการหารแบบนี้นะครับ อ่า จะทำอย่างไร ก็ครูอยากให้นักเรียนลองทำก่อนเนาะ ครูอยากให้นักเรียนลองทำก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ลองทำเองดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ไม่ใช่คำอุปสรรคนะครับ เป็นนาทีวินาทีอย่างเงี้ย เป็นวัน เป็นนาทีก็ลองทำเองดูก่อนนะครับ ใช้ความรู้เดิมทำดูนะครับ ถูกผิดเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันในคาบเรียนนะครับ ต่อไป สองจุดสี่ นะครับ ให้เปลี่ยนหน่วยตามที่กำหนด อ่า อันนี้ก็เป็นวินาทีกับวัน เป็นเมตรกับวา อันนี้กำหนดมาให้แล้วนะครับ ห้าร้อย อ่า ตารางวา ตารางเมตร เราก็รู้วากับเมตรแล้วเนาะ ลองทำดูนะครับ อ่า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมตรต่อวินาที ลองทำดูนะครับ อ่า ตัวอย่าง หลายตัวอย่างเลยนะครับ อ่า หมดแล้วนะครับ อ่า ก็อยากให้นักเรียนนะครับ อ่า ฝึกทำข้อที่เหลือจากการที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ อ่า ถูกผิดไม่เป็นไรทำมาก่อนนะครับ ถ้าผิดเราก็จะได้รู้ว่าเออเราเข้าใจตรงไหนผิดไปนะครับ พยายามทำความเข้าใจจาก อ่า พื้นฐานง่ายๆ แล้วก็ทำข้อยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเจอกันในการเฉลยในคาบเรียนนะครับ สวัสดีครับ